สวัสดีครับ พบกับผมพี่ล่ำนะครับ จากช่อง Way of พี่ล่ำนะครับ วิถีพี่ล่ำนะ วันนี้นะครับเราก็ยังอยู่ช่วงของพี่ล่ำไก่ชนเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาตอบคำถามเนาะพอดีมี เพื่อนๆนะครับ FC มือใหม่เนาะถามผมเข้ามาเยอะเลยนะครับ หลายท่านเลยนะ เกี่ยวกับในเรื่องของไก่นะครับ ที่มันดีดไก่เนาะ เคยสู้อยู่ แล้วก็กลับมาไม่สู้ทำนองนี้ครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแล้วกันนะครับ ผมเกี่ยวกับในเรื่องของสาเหตุต่างๆเนาะที่จะทำให้ไก่เรานะครับ ดีดไก่นะครับ ไม่สู้ไก่ได้ทำนองนี้ผมก็จะพยายาม รวบรวมสาเหตุมาก็แล้วกันนะครับ ในคลิปนี้เนาะแต่ ทีนี้ผมก็ต้องบอกงี้ก่อนว่า คือบางครั้งแล้วเพื่อนๆนะครับ ถามผมเข้ามาเนาะ พยายามอธิบายนั่นแหละผมเข้าใจนะครับ เพื่อนๆก็อยากได้คำตอบเนาะอยากทราบเนาะว่ามันเป็นเพราะอะไรอย่างเงี้ยอธิบายผมมาบางทีก็พิมพ์มายาวเลยนะ ผมก็เห็นใจเลยนะครับ ก็เลยเดี๋ยวมาทำคลิปตอบดีกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คือ เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนนะครับเพื่อนๆมือใหม่ต้องเข้าใจก่อนว่า คือผมนะครับไม่ได้อยู่กับไก่ตัวนั้นๆนะครับนึกออกไหมที่เพื่อนๆถามมา ในบางครั้งแล้วผมก็ตอบให้ยากอะตอบเรียกว่าไงนะครับ ตอบยากหน่อยเนาะว่า มันเป็นเพราะสาเหตุอะไรกันแน่อะไรยังไงเนาะ ผมก็เลยเลือกที่จะมาทำเป็นคลิปดีกว่านะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของสาเหตุต่างๆ แล้วกัน แล้วเพื่อนๆก็ลองไปดูว่า ของเพื่อนๆนะครับ จะตรงกับสาเหตุที่ผมได้จะแนะนำต่อไปนี้หรือเปล่า นึกออกไหมครับ มันจะเรียกว่า คนอยู่กับไก่อ่ะเป็นไก่ของเพื่อนๆอ่ะนึกออกไหมครับเราจะต้องรู้จากไก่เราได้ดีกว่าทุกคนนึกออกไหมเราเป็นเจ้าของและเป็นคนเลี้ยงเนี่ย ผมเชื่อว่า ต้องรู้ดีกว่าคนอื่นๆอยู่แล้วแหละว่าไก่เรามีลักษณะนิสัยยังไงหรือเราไปปั้มไปซ้อมไปตีอะไรมายังไง นึกออกไหมครับ เราจะรู้ได้ดีกว่าคนอื่นอยู่แล้วนะครับ ก็ผมจะก็เลยมาทำคลิปเป็นแนะนำดีกว่าว่าสาเหตุที่ไก่เพื่อนดีดไก่ครับต่างๆนานาเนาะว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างแล้วเพื่อนๆนะครับ ก็ลองไป เทียบเคียงดูนะครับลองไปเปรียบเทียบดูว่ามันอาจจะเพราะสาเหตุนี้ไหมนะครับเพราะสาเหตุนี้ไหมทำนองนี้เนาะผมก็เลยมาทำเป็นคลิปดีกว่านะครับ มันจะได้ ง่ายขึ้นนะครับ ง่ายขึ้นผมคิดว่าน่าจะง่ายขึ้นนะโอเคครับ อย่างไก่จะดีดไก่นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเน้นในเรื่องของไก่นะครับ ที่สู้ไก่แล้วเนาะแล้วไปซ้อมมานะครับ ไปซ้อมมานะครับ แล้ว 3 4 5 ครั้งแล้วดีดไก่เนาะว่ามันเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องบอกสาเหตุอย่างนี้ก่อนว่าไก่ดีดไก่เนี่ยมันดีดได้จากหลายสาเหตุนะครับ เอาเป็นคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพร่างกายเขานะครับ ที่มันไม่สมบูรณ์เนาะหนึ่งละอาจจะมีการป่วยในนะครับ โดยที่เราไม่รู้เราเป็นมือใหม่เงี้ยเราก็อาจจะไม่รู้ได้นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของสภาพแวดล้อมสถานที่ต่างๆนะครับ บางครั้งแล้วไก่อยู่ในบ้านเราใช่ไหมครับมันสู้ไก่ดี แต่เราออกไปปั้มข้างนอกเอ้ยมันไม่สู้ไก่มันกลัวอะไรไปดูมันกลัวไปหมดเลยนะครับ บางครั้งแล้วสภาพแวดล้อมมีส่วนนะครับ บางทีคนเยอะ ไก่เรามัน อาจจะมีพื้นฐานจิตใจขี้กลัวอย่างเงี้ย คนเยอะไปคนเสียงดังโวกเวกโวยวายต่างๆหรือมีเสียงสภาพแวดล้อมเสียงดังต่างๆนะใกล้ถนนมีเสียงรถเสียงลาอะไรพวกนี้บางครั้งไก่บางตัวมันสัญชาตญาณมันเป็นเฉพาะตัวมันอะที่เป็นขี้ระแวงขี้กลัวนะครับมันก็มีไง ครับเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมเนาะก็มีส่วนทำให้มันไม่สู้อ่ะมันก็เป็นไปได้อีกเพื่อนๆก็ลองดู แต่ในกรณีที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับมันจะเป็นในเรื่องของ ไก่เนาะที่เราเอาไปปั้มนะครับบางทีนะเพื่อนๆบอกว่าปั้มมา3หน4หนเนาะมันก็สู้ไก่มาดีตลอดนะครับแล้วปั้มมาไม่เจ็บเลยอะไรทำนองนี้แล้วพอมาครั้งที่4ที่5ไปปั้มอีกมันกลับไม่สู้ไก่ไปซะอย่างนั้นนะครับ เราก็มาดูก่อนนะครับว่าไก่เรานะครับอย่างแรกนะเพื่อนๆดูก่อนว่าไก่เราอายุประมาณไหนนึกออกไหมครับบางทีไก่เรามันอายุ 7-8 เดือนอย่างเงี้ย เพื่อนๆปั้มมันเยอะไปนะครับปั้มมันถี่ไปในความหมายคือว่า ไก่มันอาจจะเก่งในตัวมันนะครับนึกออกไหมเพื่อนๆเตะไปแล้วอย่างเงี้ยสมมติว่าอาทิตย์ที่แล้วเตะมา10 นาทีมันน็อกเขานึกออกไหมครับ แล้วเราดูแล้วดูเหมือนมันจะไม่เจ็บเพื่อนๆคิดไปเองไงว่ามันจะไม่ดูไม่เจ็บเลยไม่ได้อะไรเลยอาทิตย์ถัดมาเพื่อนๆเตะอีกมาถึงอาทิตย์นี้เพื่อนๆเอาอีกก็ตีเขาซ้อมปั้มน็อกเขาอีก15 นาทีสมมุตินะครับ แล้วอาทิตย์หน้าเอาอีกแล้ว ก็คือเรียกว่าทุกอาทิตย์เลยอ่ะมันดูว่าไม่ได้เจ็บอีกแล้วเพื่อนๆคิดว่ามันไม่เจ็บเพื่อนๆก็เอาไปปั้มซ้อมอีกนึกออกไหมครับอาทิตย์หน้าเอาอีกแล้วก็คือเรียกว่าทุกอาทิตย์เลยอาทิตย์ละ10ทีโทษนะครับ10 นาที15 นาทีอะไรทำนองนี้หรือว่าครบอันแต่เป็นตัวตีอย่างเงี้ย เพื่อนๆคิดไปเองไงครับว่าดูแล้วมันไม่เจ็บนะครับแต่ผมบอกงี้ก่อนนะครับว่า ไก่อ่ะผมอยากจะลองถามเพื่อนๆมือใหม่ดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆเคยโดนไก่ตีแขนแล้วไหม เคยแบบเราเผลอไปจับแล้วมันเตะแขนแล้วอ่ะเพื่อนๆว่ามันเตะเจ็บไหมเตะแรงไหมมันที่เขียวหมดเลยนะฮะครั้งเดียวเนี่ยเจ็บเราปวดเลยนะขึ้นเขียวเป็นม่วงเป็นอะไรเลยนึกออกไหมครับ คือไก่เนี่ยมันเตะแค่โดนแขนแล้วมันเจ็บมากนะครับนึกออกไหมขนาดแขนเราแข็งแรงแขนเราใหญ่อะนึกออกไหม ฉะนั้นแล้วอ่ะเพื่อนๆไปคิดแทนมันไม่ได้นึกออกไหมครับบางครั้งแล้วอ่ะเราต้องเข้าใจก่อนว่าผิวหนังของมนุษย์เรานะครับมันบอบบางนึกออกไหมครับโดนอะไรนิดอะไรหน่อยนะครับเขียวแดงช้ำห่อเลือดได้ ผิวหนังไก่มันหนามันเหนียวกว่าของเรานะครับบางครั้งแล้วมันไม่ได้โชว์เป็นแผลที่ว่า ไม่โดนเยอะจริงๆไม่อาจจะไม่ได้เขียวหรือ ม่วงหรือบวมอะไรให้เห็นมากมายนึกออกไหมครับแต่เพื่อนต้องคิดก่อนว่ามันเจ็บบาดเจ็บอยู่ด้านในนะครับที่เรามองไม่เห็นบางทีเราอ่ะเป็นตัวตีเขาก็ตามนะครับเป็นตัวตีเขาก็ตาม ดูแล้วเราโดนมาน้อยแต่เพื่อนๆลองคิดอย่างที่ผมบอกเคยโดนไก่เตะแขนไหม เวลาเขาสาดกันเนี่ยเพื่อนๆต้องคิดเลยว่าสาดไปโดนตรงไหนไม่ว่าโดน น่องนะครับโดนหน้าอกโดนไหล่โดนอะไรพวกนี้แค่เขาสาดกันเนี่ยเขาก็เจ็บนะครับเพียงแต่ว่าไก่เขามันนึกออกไหมเป็นสัตว์ที่อดทนเนาะสัตว์นักสู้ไง นั่นแหละครับคือเขาเจ็บบางทีมันไม่ได้เขียวไม่ได้บวมให้เราเห็นหรอกแต่นึกออกไหมครับมันมีการบาดเจ็บอักเสบกล้ามเนื้ออยู่ด้านในนะครับอย่างเงี้ยเรามองไม่เห็นไง เพื่อนๆก็เลยคิดว่า เอ้ยแผลหน้าไม่มีอะไรมากเป็นสะเก็ดหลุดรอดแล้วมันเตะได้ทุกอาทิตย์คืออย่างที่ผมเคยทำคลิปก่อนๆไปอ่ะนึกออกไหมครับ ไก่อ่ะเวลาเราจะเตะมานะครับเราไปเตะมาอย่างเงี้ยเราเป็นตัวตีจริง น็อกเข้ามา10นาที15นาทีจริงนะครับแต่ไก่เรามันก็เจ็บนะอย่างที่ผมได้บอกไปอ่ะมันเจ็บอยู่ด้านในเรามองไม่เห็นนะครับบางทีกล้ามเนื้อ ฉีกขาดก็ตามอักเสบ เส้นเอ็นอักเสบอยู่ข้างในก็ตามเรามองไม่เห็นใช่ไหมครับ เราก็ต้องยังไงอ่ะคือผมจะแนะนำอย่างนี้ว่า ถึงเราจะดูเจ็บไม่เจ็บเป็นตัวเตะยังไงเนาะอย่างน้อยให้ครบสัก2อาทิตย์นะครับเราค่อยไปเตะใหม่นึกออกไหมครับพยายามอย่าปั้มถี่โดยเฉพาะไก่นะครับที่อายุน้อยๆนะครับ7เดือน8เดือนอย่างนี้ยังถี่ไม่ได้เลยนึกออกไหมครับอย่างน้อยสัก2อาทิตย์ถึงเป็นตัวไม่เจ็บก็สัก2อาทิตย์นะครับให้เขาได้ หายทั้งแผลภายนอกแผลภายในแล้วกลับมาสมบูรณ์อีกทีนึงสัก2อาทิตย์แล้วค่อยไปปั้มใหม่ซ้อมใหม่นะครับถ้าทุกอาทิตย์นี่มันจะถี่ไปอย่างที่ผมได้เคยทำคลิปก่อนๆแนะนำมาแล้วนะครับว่าบางทีแล้วมันเจ็บอยู่ด้านในเรามองไม่เห็นนะเนื้อไก่เขาบอกเราไม่ได้นะครับเราต้องสังเกตเองแล้วมันจะมีไก่อยู่บางประเภทนะครับที่มันเป็นไก่ที่ เวลาต่อหน้าเจ้าของเขาจะดูคึกคักนึกออกไหมครับกรีดปีกเข้าหาเลย ดีดนงดีดนิ้วอย่างเงี้ยเดินเข้าหากรีดปีกดูเขาคึกนะครับไก่พวกนี้มันจะเก็บอาการเก่งบางทีไปซ้อมไปปั้มมาแล้วบางทีเนี่ย มันเจ็บก็จริงนะครับแต่มันจะเก็บอาการเก่งเวลาเห็นเรามันจะดูคึกคักกุ๊กกักนึกออกไหมครับดูห้าวเราอย่าคิดว่าเขาไม่เจ็บนะครับไก่พวกนี้มันจะเป็นลักษณะนิสัยบางตัวให้เพื่อนๆนะคอยสังเกตเขาเวลาที่แอบมาดูแอบดูเขาไม่ให้เขาเห็นเราอะ บางทีเขายืนคอตกนะครับยืนซึมมีเหงามีนะอันนี้คือจากประสบการณ์เลยนะครับมันมีไก่บางประเภทที่เขาห้าวๆมาดๆหน่อยอะต่อหน้าเราเขาจะดูแหมเข้มแข็งแต่ลับหลังเขาคือเขาก็เจ็บเขาก็ไม่ไหวนะ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้เคยแอบดูเขาไงอยากให้เพื่อนๆมือใหม่ ลองศึกษาตรงนี้ดูลองมองดูนะครับไก่ของเราอยู่กับเรานะครับพยายาม ดูในเรื่องของรายละเอียดให้มันดีนะครับผมเจ็บไม่เจ็บป่วยไม่ป่วยอะไรทำนองนี้ นะครับ ทีนี้นึกออกไหมพอเราปั้มเข้านะครับปั้มแทบทุกอาทิตย์เลยเพราะเห็นเราคิดว่าคิดไปเองไงนี่ผมบอกว่ามันไม่เจ็บใช่ไหมครับบวกกับอายุที่มันน้อยนะครับ7 เดือน8 เดือนอย่างเงี้ยมันทำให้เกิดอะไรขึ้นครับอาการเจ็บมันสะสมในแต่ละอาทิตย์นึกออกไหมครับสะสมสะสมสะสมไปเรื่อย ใช่ไหมครับบวกกับอายุที่ยังน้อยหัวจิตหัวใจร่างกายก็ยังมาไม่เต็มร้อยยังไม่เต็มที่มันก็เลยทำให้เขาอะดีดไก่ได้ครับหนึ่งในสาเหตุเลยนะของไก่ที่จะดีดไก่นะครับคือปั้มถี่ไปซ้อมถี่ไปแล้วไก่เราอายุยังน้อยสาเหตุนี้เป็นกันบ่อยนะครับโดยเพื่อนมือใหม่อย่างที่ผมบอกคิดไปเองว่าไก่มันไม่เจ็บดูแล้วไม่มีแผลอะไรเยอะดูมันคึกคักดีอะไรดีก็เอาไปซ้อมอีกอะไรอีกเนี่ยแหละครับคือ ดีดไก่นะครับเพราะว่าเราปั้มซ้อมถี่เกินไปสาเหตุนี้พบบ่อยมากนะครับ แล้วก็จะมีอีกในรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือไก่ อายุยังน้อยนะครับจับมาทำตัวไวนะครับ 7-8 เดือนคล้ายๆกันก็คือจับมาเริ่มทำตัวไวเตะไวเช็ดน้ำไวอะไรไวทำนองเนี้ยแต่งตัวไวนะครับแล้วเราก็เรียกว่าบางทีอาจจะไม่ได้เตะด้วยนะครับนวมไปเรื่อยๆทีนี้ ต้องเข้าใจก่อนว่าไก่แต่ละเหล่าละกอละสายแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันนะครับบางตัวเขาเอามาเข้าทำตัวไวความคึกนึกออกไหมครับความคึกความห้าวหาญยังคงอยู่ไปเรื่อยๆ แต่มันจะมีไก่บางประเภทที่เราจับเข้ามาทำตัวไวนะครับไอ้พวกนี้เดี๋ยวซ้อมบ้างนิดหน่อยไม่เจ็บหรอกแต่เราก็นวมเตะอะไรไปเรื่อยๆนะครับระยะเวลาในการทำตัวมันนานนึกออกไหมครับสมมติเราจับมา7 เดือนอย่างเงี้ยเราทำตัวไปก่อนจะได้ เลี้ยงไล่คงไล่แข็ง9 เดือนอะไรทำนองนี้เนาะ ระยะเวลามันนานนะประมาณ7 8 9 3 เดือนอย่างเงี้ยบางทีแล้วเราครอบสุ่มไปนานไอ้พวกนี้ มันจะมีอาการที่ว่าไก่หนุ่มครับมันจะเบื่อการต่อสู้นะครับมันจะเบื่อของมันไปเองเลยมันก็จะไม่สู้ไก่อยู่ดีจากสู้ดีๆแต่มันดีดไก่เลยเพราะมันเบื่อนึกออกไหมครับ หลายท่านก็เลยจะจับไก่ช่วง9 เดือน 10 เดือนขึ้นมาทำไม่นานแล้ว สามารถเลี้ยงโชว์เลย บางท่านก็ทำแบบนั้นนึกออกไหมครับ ทางนี้ทางนั้นต้องให้เพื่อนดูด้วยว่ามันเป็นอย่างที่ผมบอกไหมว่าเขาเบื่อการต่อสู้มันก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ไก่มันดีดไก่ นึกออกไหมครับ ก็จะประมาณนี้ เราก็ต้องดูอ่ะคืออย่างที่ผมบอกไปอ่ะคือเราเป็นเจ้าของไก่นะครับเราเป็นเจ้าของเขาเราสามารถ น่าจะเห็นและวิเคราะห์ได้ดีกว่าตัวผมผมก็เพียงแต่ว่าให้แนวทางกับเพื่อนๆมือใหม่ไปนะครับว่าเนี่ยแหละก็จะประมาณนี้นะครับ ไก่มันเบื่อการต่อสู้บ้างเพราะเราครอบมันนานนะครับไม่ได้ตีสักทีเนาะเลี้ยงปั้มเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นหนึ่งในสาเหตุของการดีดไก่ได้นะครับ แล้วทีนี้อย่างที่ผมได้บอกไปข้างต้นนะครับว่ามันมีหลายสาเหตุในการดีดไก่เพื่อนๆก็ลองไปดูไก่นะครับตัวที่ของเพื่อนๆดีดอ่ะมันเป็นอย่างที่ผมบอกไหมนะครับเราไป ทำอะไรมาบางครั้งแล้วรายละเอียดเนาะเวลาเพื่อนๆถามผมเข้ามา ผมก็เจาะรายละเอียดไม่ได้เพราะไก่มันไม่ได้อยู่ในมือผมใช่ไหมครับบางทีแล้วผมก็ตอบให้ความชัดเจนมากไม่ได้ไงนึกออกไหมครับฉะนั้นแล้วเพื่อนๆก็ลองไปดูเนี่ยเปรียบเทียบดูนะครับ ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับสภาพแวดล้อมไหม ในเรื่องของไก่มันป่วยไหมป่วยในไหมโดยที่เราไม่รู้เรามือใหม่อ่ะ เราซ้อมหนักไปไหมซ้อมถี่ไปไหมอายุเขาน้อยไปไหมนะครับเนี่ยพวกนี้มันเป็นไปได้หมดแล้วมันก็ยังมีสาเหตุในการดีดไก่ในทำนองที่ไก่เรานะครับอายุน้อยเป็นไก่ดีเลยนะปั้มมาสมมติว่าเราจับมาสมมติอายุ8 เดือนแล้วกัน เราเป็นไก่ที่ดีเลยตัวนี้เป็นไก่เก่งเลยนะครับก็ปั้มน็อกมา 2-3 ตัวทำนองนี้เราอยากได้งานได้หน้าเราไปปั้มกับไก่ลูกอายุนะครับลูกอายุอาจจะไม่ได้เก่งมากหรอก อาจจะไม่ได้ถึงกับเก่งมากแต่เราก็อยากให้ว่ายืนได้นานหน่อยใช่ไหมครับบางครั้งแล้วอาการดีดไก่ก็เกิดจากอาการที่ว่าไก่หนุ่มน้อยแล้วนะครับ ไปเตะกับไก่ลูกอายุนะนึกออกไหมครับการตีฝั่งแข้งฝั่งเดือยเนี่ยมันมากกว่ากันนะครับเราเป็นตัวตีแต่บางทีเราเสียไก่ได้เลยนะครับบางทีอายุเราแค่8 เดือนเงี้ยไปตีกับไก่ลูกถ่ายอย่างเงี้ยลูกแซมอย่างเงี้ย บางครั้งแล้วโดนเขาแทงไม่กี่ทีนะครับไก่มันจะเข็ดแข้งนะครับมันจะเกิดอาการเข็ดแข้งฝังใจกลัวนะครับบางทีมันก็ทำให้ดีดไก่ได้ ในเรื่องนี้ก็มีพบเจอกันเรื่อยๆนะครับสำหรับมือใหม่เนาะ เพื่อนๆก็ลองไปดู แล้วก็ในเรื่องของ ทำนองว่า ไก่นะครับ ไก่เราสมมุตินะครับ เป็นไก่พม่านะครับ หรือไก่ อะไรก็ตาม ไปโดนแผลในแผลที่มันเป็นแผลที่อันตรายนะครับ แผลที่อันตรายก็จำพวกตระกูลแผลที่ไก่โดนไปมากๆ แล้วมันจะเสียพวกแผลหลังเนี้ยโดนก่อยทุบหลังตีหลังมันหนักๆเนี้ยครับ ไอ้พวกเนี้ยพอโดนเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีไก่เจ็บป่วยได้นะครับซีดได้อะไรได้ เพราะโดนทุบหลังอย่างที่ผมบอกอวัยวะภายในมันก็กระทบกระเทือนไปหมดนะครับ โอกาสที่จะเสียไก่มันมีสูง บางตัวถึงตายเลยนะ ถ้าไก่เราอายุน้อยๆแล้วเราแบบไม่ได้งานเราอยากจะลองกับก่อยดูนะครับทำนองนี้บางตัวก็ดีดไก่ไม่สู้ไก่ไปเลยก็มีพอกลับหายกลับมาก็ไม่สู้ไก่ไปเลยก็มีนึกออกไหมครับ คืออาการพวกนี้การดีดไก่เนี่ยอย่างที่ผมได้บอกมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือมันเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไปดูแล้วกันนะครับ ว่าตัวของเพื่อนๆนะครับ ที่มีอาการดีดไก่ไม่สู้ไก่เนี่ย มันเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะครับ ผมที่ผมได้แนะนำไป ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือ ลองดูแล้วกันนะครับ เพื่อนๆลองดูแล้วกัน ลองทำความเข้าใจดูนะครับ แล้วก็ลองดูว่ามันตรงนะครับ กับที่ผมแนะนำไปบ้างหรือเปล่านะครับ ผมก็จะประมาณนี้มันเป็นคร่าวๆแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดมันมีอะไรที่มันเป็นรายละเอียดที่มัน ปลีกย่อยลงไปอีกเดี๋ยวผมจะเอามาเสริมให้ในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับ เพื่อนๆโอเคครับสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าหากเพื่อนๆนะครับ เกิดมี ข้อสงสัยเนาะเกี่ยวกับคลิปนี้ที่ผมได้ทำไปนะครับ ก็สามารถทิ้งคำถามเนาะไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตามตอบให้ทุกท่านเลยนะครับ ผม แล้วถ้าเกิดนะครับ เรียกว่า ผมตอบช้าไปนิดนึงนะครับ หรือว่า ตอบ ยังไงเขาเรียกว่าบอกว่าจะเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆต้องรอหน่อยนะครับ เพราะว่า บางทีแล้วผมก็ไม่ค่อยว่างนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการมาทำคลิปเนาะถ้ามีเวลาเนี่ยผมก็จะรีบมาทำคลิปลงให้แล้วกันครับเพราะว่าอยากให้มันเกิดเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่แล้วกันนะครับ ผมมาถึงตอนนี้นะครับ ผมก็ขอฝากช่องหน่อยแล้วกันนะครับ ผม Way of พี่ล่ำนะครับ วิถีพี่ล่ำนะครับยังไงนะครับ ผมก็ขอฝาก ช่วยกดไลค์หน่อยนะครับ ช่วยกดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมเนาะสำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ